อ่ะสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องตัว Astro เนี่ยนะฮะเรื่องของความสะอาดวิธีการดูแลรักษานะครับผมก็คือว่า Astro เนี่ยเรามีขายมาผมเชื่อว่าน่าจะมีเกือบสองปีได้แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเวลามันใช้ไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยครับผมก็จะเริ่มมีร่องรอยเกิดขึ้นนะครับผมตรงช่วงที่เป็นไฮไลท์หลักของตัวรุ่นนี้เลยก็คือตัว ring ตรงนี้นะครับผมมันจะเริ่มมีเป็นพวกคราบเนี่ยพวกนี้เป็นจำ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 อ่าแล้วอย่างตัวตรงตัวแขนท่อนบนเนี่ยก็จะมีร่องร่องรอยที่แบบว่าเป็นอ่าขีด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 นะครับผมหรือว่าเป็นแบบเป็นรอยจำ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 เหมือนกันนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้นะครับผมมันจะมีอยู่สองสาเหตุนะก็คือหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพวกเรื่องของความชื้นนะฮะอันนี้พอมันเป็นความชื้นปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของรา ขึ้นมานะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการออกซิไดซ์นะฮะออกซิไดซ์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆเลยก็อย่างเช่นพวกสนิมนะครับสนิมขาวอะไรพวกนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสนิมขาวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับสนิมขาวมันมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้ามันแบบมันต้องใช้เวลาเวลานานมากนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเอ้ยแล้วเราจะทำความสะอาดยังไงเพราะว่ามันก็มีบางคนแบบเอ้ยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดมันไม่ออกบางคนก็บอกว่าออกอ่ะทีนี้เนี่ยผมก็มี solution ง่ายๆมาให้นะครับผมด้วยอะไร บาโซครับ นะฮะก็วิธีการทำความสะอาดของไอ้ตรงนี้นะฮะของบาโซใช้บาโซเนี่ยแหละครับผมง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้ด้วยนะอ่านะครับผม บาโซนะครับผมก็นี่นะฮะวิธีการทำความสะอาดง่ายๆเลยครับใช้ทิชชู่เลยเนี่ยแหละนะครับอ่า แค่นิดเดียวเนาะแล้วเราก็ปาดเข้าไปเลยนะครับผมปื๊บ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 นะฮะ ขัดขัดขัดมันนะครับ ต้องถามก่อนว่าบัสโซคืออะไรเนาะบัสโซมันคือ metal polisher metal polisher คืออะไรก็คือเอาไว้ขัดพวกเหล็กเนี่ยแหละพวกทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งไอตัวนี้นะครับตรงชิ้นส่วนของนี้นะฮะมันคือ electroplating นะครับ electroplating ของไอตัว Astro เนี่ยครับผมมันอ่าเป็นพลาสติกแล้วก็เอาไปชุบตัว electroplating นะครับซึ่งทำให้ผิวภายนอกเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็ใช้บัสโซเนี่ยครับผมเป็นตัวขัดโลหะนะครับแล้วก็ลองเอามาขัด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 ดูแล้วเอ้ยมันออกนะอ่าอันนี้เราก็เลยมาแนะนำให้กับ ท่านผู้ชมดูนะครับผมอ่าข้างล่างนี้เราผมมีขัดไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวลองขัดให้ดูอีกทีนึงกันปึ๊บ อ่าแล้วก็ใช้ผ้านะครับปึ๊บขัดปั๊บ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  ก็จะมีพวกคราบดำๆออกมานะครับผมคราบดำๆพวกนี้มันก็คือพวก เศษโลหะนะครับที่เอาจริงๆคือตามันมองไม่ค่อยเห็นนะครับอันมันก็คือพวกเศษโลหะที่มันแบบถูกขัดนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เนี่ยครับ เรียบร้อย นะฮะขัดแค่นี้ครับง่ายๆนะฮะอันนี้ก็คือวิธีการดูแลรักษาตัว Astro ตรงชิ้นส่วนที่มันเป็น electroplating นะครับส่วน part ที่เหลือนะครับผมอันนี้ก็คือใช้แอลกอฮอล์หรือว่าผ้าชุบน้ำอะไรพวกนี้ทำความสะอาดได้ตามปกตินะครับเพราะด้านนอกตรงนี้มันเป็นโลหะชุบ elastic coating อ่ามันจะเป็นสีสี elastic อีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จริงๆใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์พวกนี้เช็ดก็ยังได้อยู่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่อย่าใช้น้ำยาล้างเล็บเด็ดขาดนะครับผมอย่าใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับอันนี้ย้ำไว้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดและดูแลรักษาของตัว Astro ครับผม